เคครับผมแก้ไขได้แล้วครับ
แรงไหม เอาอย่างนี้ไหมฮะ พี่
โอ้หนักเข้าไปใหญ่ทีนี้
พี่อู๊ดพี่เจี๊ยบรู้สึกไงบ้างที่ต้องบอกว่าซิทคอมเป็นต่อเนี่ยนะฮะโอ้เป็นซิทคอมยอดฮิตตลอดกาลจริงๆ
ครับ ก็ดีใจและดีใจและดีใจดีใจมากๆไม่รู้จะดีใจยังไงนะความดีใจในจักรวาลนี่เอามารวมกันตรงนี้เลย ดีใจมากๆที่มีเครื่องดื่มเป็นต่อหลังจากที่เรา on ทีวีไปหลายปี
ครับ
วันนี้มา on shelf แล้ว
19 ปีเหรอพี่บอย
19 ปีฮะ
19 ปีคุณ
ครับ ผมคิดว่า เป็นต่อน่าจะอยู่ตลอดไปใช่ไหมครับพี่บอยครับ
ครับ คุณคะ ได้งานเพิ่มจ้ะ
พี่เจี๊ยบครับตาคุณบ้างครับ
ได้งานเพิ่ม
ก็ 19 ปีนะฮะผมเชื่อเหลือเกินว่าเรามีคนรักเยอะที่คอยติดตามเราเยอะ
จริง
ก็ไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวหลายๆคนที่เขารู้สึกเหงารู้สึกเครียดเขาเห็นพวกเราเสร็จปั๊บเขาจะรู้สึกคลายเครียดอันนี้ดีใจมากๆนะฮะแล้วก็พูดถึงนะฮะต่อไปนี้ก็จะไม่ได้เจอเราแต่ทีวีอย่างเดียวแล้วคุณสามารถเดินเข้าเซเว่นแล้วก็จะเจอพวกเราได้เลย
เฮ้ยในเซเว่นน่ะ
ความสดชื่นไปถึงที่เซเว่นแล้วครับหยิบขึ้นมาเสร็จปั๊บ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 สดชื่นแน่นอนอันนี้การันตีแน่นอนว่ามีเป็นต่อดิงก็ต้องมีเป็นต่อต่อไปใช่ไหมครับพี่บอยครับ
ใช่ครับ
ต่อไปก็คือ29 ปีแล้วก็ 39 ปี
ครับ ครับ
จนกว่าใครจะไม่อยู่ตรงนี้
ใครล่ะครับ
แต่ทำไมเหมือนกันเลยเดี๋ยวก่อนทำไมเหมือนเดิมเลยอ่ะคุณ19
ฮะ
ปีแล้วเหรอ
19ปี
ทำไมหน้าพี่อู๊ดเหมือนเดิมเลยอ่ะ
19 ปีฮะ
ก็
ทำไมเหมือนเดิม
ไปต่อ 19 ปีทำไมหน้าเหมือนเดิมเลย
ก็เพราะว่าผมกินเป็นต่อดิ้งไงครับพี่น้อง
นี่ไง คุณกินรสชาติไหนฮะ
กินทุกรสเลยครับเพราะว่าอร่อยทุกรส
คุณกินทีละ 3ขวดเลย
กินที3 ขวดที่ตายอย่างนี้เลย
ตื่นพี่เจี๊ยบ
เขา เพิ่งจะวางเซเว่นเมื่อวาน คุณเอาเวลาไหนไปกิน
เมื่อวาน
ไม่ เขาต้อง test ก่อนไงเขาเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่
อุ้ยแต่ test จริงฮะถ่ายโฆษณาก็
ไง
test แล้วก็รู้สึกอร่อย
คุณจำวันที่เราถ่ายได้ไหมครับเรา test กันคนละกี่ขวด
ครับผม น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า8
โอ้โห
ขวด
เฮ้ย
แทบเป็น
แล้วกินจริงกินจริงด้วยต้องกระดกให้หมดเลย
นั่นหมายความว่าคุณได้ถ่ายภาพยนตร์โฆษณากันไปเรียบร้อย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เรียบร้อยครับ
ว้าวันนี้จะได้ดูไหมฮะได้ดูครับ
ได้ดูแน่นอนฮะที่บอกว่าพวกเราสามารถกินกันได้เยอะนะครับบางคนถามว่าเครื่องดื่มชนิดเนี่ยมันสามารถดื่มได้กี่ขวด
กี่ขวด
ครับ
มันจะสามารถดื่มได้เป็น10 ขวดก็ได้ครับ
เฮ้ย
มันจะเปลืองอย่างเดียวแค่นั้นเอง
อ๋อ
นะฮะสามารถดื่มได้เลย
ไม่เปลืองราคาไม่แพง
มันไม่ใช่ energy drink ไม่ใช่ energy drink ไม่มี
อ๋อไม่ใช่มันคือ functional drink
แคเฟอีนไม่มีแคเฟอีนเป็น
ดื่มได้เลย
functional drink ครับครับ
functional drink ดื่มได้เลยนะครับ
ไม่มีคาเฟอีนฮะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีวันนั้นกินคนละ8 ขวดเราไม่ต้องขับรถกลับบ้านเลยครับเราวิ่งกลับเลยฮะ
โอ้โห energy มา refresh recharge <laughs> โอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ฮะ
เป็นต่อ แล้วเป็นต่ออยู่ไหนอะแล้วเป็นต่อไม่มาได้ยังไงอะพี่บอย
เออ นั่นสิเป็นต่อไม่มาได้ไง
เป็นต่ออยู่ไหนอะ เธอมีใครเป็นต่อไหมอะ
ผมโทรหานะฮะลงทางด่วนอโศกแล้ว
เธอ
เดี๋ยว อยู่แถวนี้แหละครับ
คุณเฮ้ยพี่ชาคริต
ครับผม
พี่ชาคริตอยู่ไหนคะ
อยู่แถวๆนี้แล้วจะเอกกี้จ๋า
โอ้โหเธอพาฉันขึ้นห้องเลยถ้าเสียงขนาดนี้ <laughs> พี่ชาคริตอยู่ไหนอะ แล้วไงอะพี่ชาคริตต้องออกมาแล้วสิ พี่ชาคริตถ้าไม่ออกมาให้พี่บอยหักเงินนะ
อยู่นี่ครับ
ไหน อ๋อ
ดูไม่สดชื่นเลยนะน้อง
อุ๊ยพี่หมอน ไม่ใช่ เป็นอะไร ดูไม่สดชื่นเลย
สู้เขาสิครับพี่น้องครับ ลองเป็นต่อหน่อยไหม
เครื่องดื่มเป็นต่อดริงก์มีส่วนผสมของลูกพลับอาร์ติโชกเบอร์รี่รวม 13 ชนิด ให้คุณสดชื่น
สดชื่นไม่เป็นรองใคร เป็นต่อดริง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชาคริต แย้มนาม อุ้ยใส่เสื้อตัวเดียวกับในวันที่ถ่ายโฆษณา
เอาชุดเดียวกันเลย
ชุดเดียวเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
นั่งเลยครับคุณชาคริต นี่ ตอนนี้เป็นงานซิทคอมยอดฮิตตลอดกาลตอนนี้มี product เป็นของตัวเองแล้ว
ใช่แล้วเมื่อก่อน on air อย่างเดียวตอนนี้ on shelf
นี่
ทะลุออกมาจากทีวีขึ้นมาอยู่บน
รส
shelf แล้ว
แล้วไม่ใช่มีแค่รสชาติเดียวนะจ๊ะ
มี3รสชาติด้วยกัน
มีอะไรบ้างจ๊ะ
ก็มีนะครับผมเป็นต่อ drink นะครับ Reboost สีม่วงสีเหลืองและสีแดงใช่แล้ว
สีแดง แต่ละสีก็แตกต่างกันไป
แตกต่างกันออกไปครับ
ซึ่งตอบโจทย์
ซึ่งแน่นอนก็ตาม character เพราะว่าอย่างที่บอกว่า3รสชาตินี้แล้วก็3สไตล์นี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับ
ครับ
ยุค work hard play hard อย่างพวกเราและหลายๆคนจริงๆแล้วเนี่ยแม้แต่คนที่แบบเรียนหนังสือเยอะๆติวเข้มๆใช่ไหมติวหนังสือหนักๆเพื่อที่จะเตรียมสอบนี่ก็สามารถเรียกความ refresh เรียก reboost กลับขึ้นมาได้หมดได้หมด
ได้หมด แล้วก็อย่างคุณอย่างเงี้ยสมมติยังเที่ยวอยู่ไหม
ครับผม
นิดหน่อยปาร์ตี้ไหมปาร์ตี้ดีกว่าพูดคำว่าเที่ยวไม่ได้ <laughs> ต้องปาร์ตี้ไหมปาร์ตี้ไหม
ไม่เที่ยว วันก่อนก็นั่งประชุมงานถึงตี 4ครับ
คนตับไม่ได้พักผ่อน
ก็มีบ้างก็มีบ้าง
ไม่ ก็นอนน้อยเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เลี้ยงลูก
อ๋อเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกด้วยตอนนี้หลายหลายหน้าที่ไง
ดีมาก
ใช่
อ่า
หลายหน้าที่เหมือนกันแต่ว่าก็ทั้งทำงานหนักเหมือนเดิม
จริง
ช่วงนี้ก็ต้องโหเดินทางเยอะด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง ก็ถามว่าหนักไหมหนัก <laughs> หนักครับผมถ้าให้เลือกคือไม่ต้องเลือกเพราะว่าเราดื่มประจำอยู่แล้วถ้าเกิดผมเลือกผมจะเลือกเป็นต่อ
นะ
drink Reboot สีม่วง
สีม่วง
ใช่เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมมีสารสกัดจากลูกพลับอันนี้คือ
ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์กลิ่นละมุด
ลดกลิ่นแล้วก็เขาช่วยดูดซับไอ้สิ่งที่เราเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ
ไป
สรุปแล้วหยิบผิดขวดค่ะ
<laughs> และนอกจากนั้นแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ work hard play hard เนี่ยเหมาะมากเพราะว่ามีอาร์ติโชกนะครับอาร์ติโชกนี่ก็จะช่วยบำรุงตับของเรา
ต้องลดกลิ่นละมุดนิดนึง ใช่
นอกจากนั้นยังมีทั้งเบอร์รี่รวมซึ่งเป็น superfood อยู่แล้ว
โอ้เยอะเลย
วิตามินซีก็รู้อยู่แล้วครับสร้างสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับผมช่วยเสริมร่างกายของเราให้
ครับ เพิ่มภูมิคุ้มกัน
มีภูมิคุ้มกันไม่เป็นหวัดนะฮะแล้วก็โอ้เยอะ
เยอะอ่ะ
เยอะเยอะ
นี่แค่ขวดเดียวนะพี่บอย
นี่แค่ในขวดเดียวนี่แค่ในขวดเดียวใช่
ขวดต่อไปสามารถ refresh ได้เลยสมมติว่าคุยอยู่ร่างกายอ่อนล้ามาทันทีเอาขวดสีเหลืองมาปุ๊บขึ้นเลย
ได้เลย
พี่บอยต้องเพิ่มค่าตัวให้ฉันแล้วล่ะ
สีเหลืองนี่เขาจะมีโสมอเมริกาไง
ใช่
ใช่
ฤทธิ์มีฤทธิ์เย็น
แล้วก็มีวิตามินบีรวม
เลิศ
นะฮะพวกนี้ก็จะช่วยเรื่อง สายตาหลาย ๆ อย่างใช่ครับ
อันนี้คือสีแดงสีแดงสีแดงสายตา
เหลือง สีแดงสีแดงสีแดง ครับ
ช่วยกันดีมากพวกเรา
จีเบอรี่
ครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่ามีหลายขวดไง
ตัวจีเบอรี่
ใช่
อะไรพี่เจจะว่าไงฮะ
บำรุงสมองก็มี
บำรุงสมองคือสีเหลือง
สีแดง
สายตา
สีเหลือง ถูกหรือเปล่าวะคิด
สายตาสีแดง
ฮะ
สายตาสีแดง
กวน
เนี่ยตาแดงอยู่เนี่ย
ฉัน
เนี่ย
เธอตาแดงอยู่อ่ะ
ก็เป็นซะอย่างเงี้ย
เธอเล่นมุกอ่ะพี่เป็ด
จริงๆก็เล่นมุกครับ
พี่เป็ด
ไม่ต้องแก้
นี่ไม่ได้ซ้อมนะแต่ว่าโป๊ะปะโป๊ะปะ
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้กับคุณพ่อก็แยกกันตี
ยังไงอะ
2
ครับผม ดีไม่เปิดกดสอง
ยังไง
วันนี้ยังไม่ได้กิน
คุณช่วยอ่านข้อต่อไปได้ไหมฉันมองไม่เห็นค่ะ
เดี๋ยวก่อน มาได้ครับ
ไว้ อ่ะทีนี้ให้ทั้ง3ผู้บริหารของเราได้ฝากหน่อยนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ Functional Drink เป็นต่อ Drink ครับผม
ครับผม
อ่ะพี่ครับคุณสมชายก่อน
ตอนนี้ก็วางจำหน่ายแล้วนะครับใน 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับ on shelf วันนี้แล้วนะครับก็ สนับสนุนได้นะครับเพื่อความสดชื่นนะครับในทุกสภาวะนะครับสวอย่างผมก็ชอบสีม่วงนะครับเพราะว่ามันบำรุงตับเพราะฉะนั้นได้ทุกวัยนะครับที่สามารถ
ครับผม ดีใช่
ทดลองกับแบรนด์เป็นต่อได้นะครับ3รสชาติครับ
ครับผมแล้วกันครับ
อ่ะดรครับ
ก็ฝากแบรนด์เป็นต่อดริงนะครับด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ7-Eleven ทุกสาขานะครับ เรา มีสินค้าเพียงพอกับความต้องการนะครับ แล้วก็ สินค้าทุกตัวมีคุณภาพนะครับ ฝากไว้กับทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ
พี่บอยครับ
ครับแล้วก็จากซิทคอมเป็นต่อนะครับที่อยู่คู่ คนไทยมานานนะครับก็ตอนนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในบ้านของท่านได้แล้วนะครับในรูปแบบของ functional drink นะครับ สดชื่นได้ครับสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบเป็นต่อนะครับคนที่ชอบดูเป็นต่อนะครับอันนี้ก็จะ ดื่มไปก็จะสดชื่นได้นะครับสำหรับผมชอบกินหวานผมจะสีแดง
อ๋อสีแดง
ผมชอบกินหวานสีแดงจะหวานขึ้นมาหน่อย
ครับผม
นะครับสีเหลืองจะเปรี้ยวกว่า
โอเค
สีม่วงจะอยู่ตรงกลาง
นี่
นี่
ซึ่งเราสามารถกินได้วันละหลายขวดเลยที่บอก
แล้วแต่ความชอบเลยครับ
ครับอ่ะพี่เจี๊ยบพี่อุ๊ดฝากได้เลยทั้งผลงานแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์
ครับผม ก็ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่กับพวกเราด้วยนะครับกับโลโก้แบบนี้ปกติแล้วคุณจะเห็นทางทีวีนะครับทางโทรศัพท์มือถือนะฮะแต่ตอนนี้ไปอยู่ในเซเว่นแล้วนะฮะผ่านไปอย่าให้เกะกะ shelf เขาหยิบขึ้นมากินคนละขวด2ขวดนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับผม
พูดกันหมดแล้วนะฮะผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับรักเป็นต่อเมตตาเป็นต่อเอ็นดูเป็นต่ออย่าลืมเป็นต่อดริงนะครับพี่น้องครับ
พี่อุ๊ดครับ คุณชาคริตคุณเป็นต่อ
ครับก็ ถ้าพูดถึงเรื่องปีนะก็ 19 ปีจริงๆแล้ว
19 ปี
สิงหาเนี่ยครบ 20 ปี
โอ้โห
ครับก็
15 ครบ 19 กำลังจะ 20
19 อ่ะพี่ผมว่า 20 แล้วนะ ยังนะโอเค 19 ปีนะครับก็สร้างความสดชื่นกันขึ้นมานะครับผ่านจอทีวีมาตลอด
ครับ
19 ปีผ่านไปวันนี้นอกจากที่ยังอยู่และสร้างความสดชื่นผ่านจอทีวีแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเรามาสร้างความสดชื่นส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับผม
ครับ
มีซื้อได้นะครับผมตามราคาชั้นนำทั่วไปแล้วก็บอกเลยว่า refresh จริงๆนะครับสดชื่นจริงๆต้องฝากทุกคนเอาไว้ด้วยครับ
ครับ ครับผมก็อีกหนึ่งทางเลือกนะฮะที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่ work hard play harder ด้วยนะครับสำหรับเป็นต่อ
ครับ
Drink ครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาเปิดตัวผลิตภัณฑ์อย่างเป็นทางการดีกว่านะครับตอนนี้ขอเชิญทุกท่านทางด้านหน้าเลยนะฮะทางด้านหน้าเลยนะครับดนตรีมาจ้ะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องซักซ้อมกันนิดนึงเราต้องพูดประโยค พูดว่า
เป็นต่อดริงก์สดชื่นไม่เป็นรองใคร
เป็นต่อ Drink สดชื่นไม่เป็นรองใครนะครับซึ่งเดี๋ยวขอ ผลิตภัณฑ์นะมาเลยนะครับทุกคนเป็น